สูงเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขึ้นได้เลยค่ะ
ชื่อสมเกียรติหงส์ธนะครับ
ค่ะ
ผู้บริหารร้านสมเกียรติค้าวัสดุก่อสร้างครับ
ค่ะ
จากอยุธยานะครับ
จากอยุธยาใกล้ๆนี้เลยนะคะ ได้ร่วมงานกับกิจกรรมต่างๆนะคะ จากทางปูนเสือ มีกิจกรรมไหนบ้างไหมคะที่ผ่านมาที่อาจจะน่าจะเคยได้มาแล้วเพราะว่าคุ้นหน้ามากเลยค่ะท่านคะ
เคยมา ครับผม
กิจกรรมอะไรบ้างคะก่อนหน้านี้ มีที่ไหนนะคะ ที่อยุธยาล่าสุด
ที่อยุธยาครับ
อยุธยาล่าสุดที่แต่งตัวชุดไทยด้วย
ให้ท่านธาราครับครับผม
ค่ะ รู้สึกบรรยากาศในวันนั้นพูดถึงความประทับใจกับกิจกรรมที่ผ่านมาหน่อยได้ไหมคะ
ก็กิจกรรมก็ประทับใจครับ แล้วก็ ปูน ปูนเสือพันธุ์แท้
ค่ะ
ครับผม
นี
ให้
่
เรามาพบปะ ร้านค้าด้วยกัน
ค่ะ
ครับผม แล้วก็ยินดีครับผม
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ทางเราก็ยินดีเช่นกันนะคะ วันนี้ที่